สวัสดีครับ นักเรียน ผู้รับชม แล้วก็ ผู้ที่มา เข้ามาชมในครั้งนี้นะครับวันนี้จะมาพูดคุยมาอธิบาย ของโลหะ นะที่เราคุ้นเคยกันแล้วก็ที่เห็นกันบ่อยครั้งในยุคนี้สมัยนี้ก็คือ เหล็กรูปพรรณกัลวาไนซ์นะครับดังนั้นเราจะมารู้จัก ในวันนี้เกี่ยวกับ เหล็กกัลวาไนซ์ นะครับมี กรรมวิธีมีขั้นตอน ยังไงบ้างต่อจากคลิปที่แล้ว นะครับ กัลวาไนซ์ นะครับก็คือสารสังกะสี นะครับเอามาทำการเคลือบ มาให้ความร้อน มาพ่น มาจุ่ม กับ เหล็กรูปพรรณ นะครับ อันนั้นที่เรียกว่า นะครับ เหล็กกัลวาไนซ์ นะครับ ย้อนกลับเลยนะครับ สารกัลวาไนซ์ก็คือสังกะสีในทางเคมีก็ตัว Zn Zn เล็กนะครับอันนี้คือสารสังกะสี นะมาทำการ จุ่ม หรือให้ความร้อน นะครับถ้าเป็น hot dip นะก็คือการให้ความร้อน hot ความร้อนของชิ้นงาน แล้วไปทำการจุ่ม ในอุณหภูมิที่ 435 ถึง 455 องศา ก็คือโครงสร้างของเหล็กโลหะ นะครับ ก็จะ คลายตัวขยายตัวในอุณหภูมิในระดับนี้ นะครับในช่วงนี้ นะครับแล้วก็โลหะสังกะสีนี่ ก็จะเหมาะสมกับคือในอุณหภูมินี้ แล้วก็เอาไปทำการจุ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาเย็นตัว นะครับ ก็จะได้ สังกะสีนะครับ Zn บวกกับ ออกซิเจน นะครับหรือที่เรียกว่าซิงค์ออกไซด์ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ก็ มาทำให้เย็นตัวการเย็นตัวเสร็จปุ๊บ นะเย็นตัวเสร็จ นะจนเป็นปกติช่วงอุณหภูมิตรงนั้นนะครับ นะโดนอากาศโดน ที่อยู่รอบๆตัวนั้น นะในบริเวณนั้น หรือในอุณหภูมิ ก็คือ สารที่อยู่รอบๆนั้นก็คือคาร์บอนไดออกไซด์ นะครับก็จะได้สาร เคมีที่เข้าไปอยู่ในตรงนี้นะครับก็ เป็น ซิงค์ออกไซด์บวก คาร์บอนไดออกไซด์ นะครับเขาเรียกว่า ซิงค์คาร์บอเนต นะครับซิงค์คาร์บอเนตอันนี้ก็คือเป็นตัวเอกเลยตัวพระเอกเลย นะครับ ซิงค์คาร์บอเนตเนี่ย คุณสมบัติของซิงค์คาร์บอเนตเนี่ยก็คือสุดยอดของเหล็กกัลวาไนซ์ นะครับก็คือ เป็นโลหะที่เคลือบไปแล้วเนี่ย ทนต่อ การกัดกร่อน ทนต่อการสึกหรอ นะครับลักษณะมันจะมันเงา เงาวาวเป็นสีออกจากเทาๆนะถ้าดูดีๆออกเป็นสีเทา นิดๆหนึ่ง นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะไปขึ้นรูป ไปทำโครงสร้างอะไรได้ยาวนานเลย นะครับถ้าเทียบแล้วนะครับก็คือเป็นไมครอนนะครับที่เคลือบเข้าไปตรงนี้ถ้าเป็นมาตรฐานก็คือประมาณ65ถึง300ไมครอน นะครับถ้าเทียบการ ล่อย สลายคือสลาย หายไป ต่อถ้าเทียบเวลาระยะเวลากับ1ปีเนี่ยถ้า1ไมครอนเนี่ย นะ1ไมครอนถ้าเทียบก็คือ1ปี นะครับถ้าสารตรงนี้เคลือบไปใน65ถึง300ไมครอนนี่ นะครับก็พูดง่ายๆก็คือ โครงสร้างนั้นอย่างน้อย ก็คือประมาณสัก50ปี60ปีนี่สบายๆนะครับอันนี้ก็เป็น ข้อดี นะของ ซิงค์หรือกัลวาไนซ์ตรงนี้ที่เคลือบไปเนี่ย นะครับในเหล็กรูปพรรณเหล็กที่เรามาทำโครงสร้างแล้วแต่ต้องได้มาตรฐานนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์คุณสมบัติ นะครับแต่ก็มีข้อเสียครับ ข้อเสีย ของเหล็ก กัลวาไนซ์นะครับก็คือ1นะครับ1ราคาแพง เริ่มต้น นะถ้าเทียบกับเหล็กกล่องรูปพรรณแล้วเนี่ยแน่นอนครับเหล็กกัลวาไนซ์เพราะว่าโดนเคลือบ นะ เคลือบสังกะสีเคลือบกัลวาไนซ์มาก่อน นะจะแพงกว่าประมาณ1เท่า นะครับถ้าเหล็กดำ100อันนี้ก็บวกไปอีก100นะครับ70 ถึง 100% นะครับถ้าเทียบ อายุการใช้งาน คุ้มนะครับคุ้มกว่าเหล็กรูปพรรณ นะเหล็กธรรมดาเหล็กที่เราใช้กัน นะครับและข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือเชื่อมยาก นะครับเพราะว่ามีสารกัลวาไนซ์นะกัลวาไนซ์เกาะอยู่เคลือบอยู่ นะครับแล้วก็คนเชื่อมหรือคนที่จะมาต่อชิ้นงานหรือทำโครงสร้างนี้ต้องเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญ มีความชำนาญเกี่ยวกับการเชื่อมสักนิดหนึ่งเพราะว่าอุณหภูมิของกัลวาไนซ์กับโลหะ การหลอมละลายต่างกัน นะครับก็ต้องมีช่างก็ต้องมีเทคนิควิธีการเชื่อมนะการปรับไฟการเคลื่อนที่การหลอมละลาย นะครับอันนี้ก็ มาพูดคุยมาบอกก่อนโอเคนะครับสรุปเลยนะครับ ก็คือ เหล็กกัลวาไนซ์ มีข้อดี แล้วก็มีข้อเสีย แตกต่างกัน นะครับข้อดีนะ ข้อดีก็คือยืดอายุการใช้งานหรืออายุยาวนานกว่าเหล็กธรรมดาเหล็กกล่องธรรมดาเหล็กรูปพรรณธรรมดา ข้อเสียมันก็คือ 1เชื่อมยาก แล้วก็เติมอีกนิดหนึ่งนะครับก็คือเวลาเรา มาทาสีมาเก็บสีอะไรเนี่ย ค่อนข้างที่จะสีที่มาทามาอะไรค่อนข้างที่จะแพง แล้วก็อันที่3ก็คือคนเชื่อมต้องมีฝีมือหน่อย นะครับ แล้วก็ข้อเสียของเหล็กรูปโทษทีเหล็กกัลวาไนซ์นะครับก็คือเวลาเชื่อมเมื่อไรสะเก็ดมันจะโดนผิวข้างนอกที่ไม่ใช่บริเวณเชื่อมดังนั้นผู้เชื่อมต้องมีประสบการณ์แล้วมีการเรียนรู้ความรู้ของโลหะของเหล็กกัลวาไนซ์ด้วยนะครับ ไม่เหมาะกับเหล็กกัลวาไนซ์ไม่เหมาะนะครับข้อเสียนะครับไม่เหมาะกับไปทำผลิตภัณฑ์ เกี่ยวกับรอยเชื่อมเยอะๆบริเวณพื้นที่นะครับแบบโต๊ะ แบบงานผลิตภัณฑ์ เล็กๆน้อยๆเพราะอะไรลักษณะนี้ไม่เหมาะนะครับเพราะว่ามันสะเก็ดไฟหรือเม็ดโลหะจะกระเด็นเข้าหาเหล็ก ผลิตภัณฑ์ค่อนข้างที่จะมากเราเสียเวลาการเก็บ สีแล้วก็สีที่จะมาใช้มาทาค่อนข้างที่จะแพงแล้วก็ทาติดยากด้วยเพราะว่าเป็นโลหะมันเงา นะครับโอเคนะครับก็ มาพูดคุยมาอธิบายให้เราเข้าใจแล้วก็เพื่อที่จะให้เลือก นะว่าเราจะเอาเหล็ก กัลวาไนซ์เหล็กดำ เหล็กกล่องดำเหล็กกล่องกัลวาไนซ์ เอาไปเลือกใช้เอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้คุ้มค่ามากที่สุดของกระบวนการกรรมวิธีการทำงาน ให้มากที่สุดโอเคครับวันนี้ก็ไว้ตรงนี้ขอบคุณมากครับ